ชิว5ใบ
อ่ะ
จั่ว5ใบ
จะผ่านไป
ใครเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเริ่มเลย
พี่เริ่มก่อนนะ
เชิญ
ชาร์จจบ turn
จั่ว ชาร์จ จบ turn
นี่ชาร์จควบ จั่ว โอเค ชาร์จ แล้วก็จบ turn ครับ
จั่ว ชาร์จ จบ turn
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วไงแล้ว
เออไง จบ turn ละ
จั่ว ชาร์จ จ่าย2จบ turn ครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่ามังกรพิถูกทำลายทำลายตัวนี้แทน
ขึ้นมา
โดดเลยไหมโดดเลย
ลงมา
จ่าย3
สาม
blocker
เกิดเฉยจบ turn
จน1ชาร์จจ่าย4โดดมาตัวนี้ทำลาย blocker ทำลายทิ้งเลย ตี
เลือก
นี่ ขึ้นมือ
ขึ้นเลย
จบกันครับ
จั่ว
เปิด3
สาม หนึ่งใบ
มีจีขึ้นมือ1ใบ
ทิ้ง
อันนี้ก็เอาไว้ที่เดิม
นี่ไง
ไว้ที่เดิม
จบ turn
อันนี้คือยังไม่พร้อมสู้ไม่สามารถตีได้
มาตีได้
จั่วหนึ่ง ชาร์จ ตีเข้าชิว
ชิวเลือก
ชิวนี่ เข้าหนึ่งชิวนี่ เดี๋ยวก่อนครับ
จั่ว ไอตัวนี้พร้อมละ
พร้อมสู้แล้ว
พร้อมสู้สี่ ใช้ไอ้ตัวนี้ ลงมา
อ้าวไม่ปฏิวัติเหรอตอนนี้ตีแล้วปฏิวัติอะโดดตอนนั้นลงมา
แต่มันก็
แต่จะ
สามารถทำได้ ว่าจะได้สกิลนะ
ฮะ แน่ใจไม่ใช่ปฏิวัติ
ไม่จ่าย
เดี๋ยวไม่ใช่ปฏิวัติแล้วแต่ โดดมาหนึ่งตัว
โดดได้โดดเลข3แสดง
กดสาม
โดด เดี๋ยว
กดสามต่อ
โดด3 3ขึ้นมือ
เอาเมจิกขึ้นมือหนึ่งใบเอาใบนั้นใบเสิร์ชใบนั้นที่เหลือใต้กอง ใต้กองใช่ใช่
ตีตัวเดียว
ตีปฏิวัติเด
ตี ปฏิวัติ นี่ ขึ้นมือ
โดดสี่หนึ่งตัว
โดด4 1ตัว
มี double ไหม
ข้อ4 ขึ้นไปข้อ 3
มี double ข้อต่ำกว่าสี่ต่ำกว่าสี่
กระโดดนี่แหละ
เปิดสาม
โดด3
แล้วก็ขึ้นมือหนึ่ง
1
มีเวทขึ้นมือหนึ่ง แล้วที่เหลือใต้กอง ตีให้
ตัวเนี้ยตี
ตีแล้วมี double
เลือกตีเปล่า
แล้วแต่เลือกตีได้แล้วแต่เลือกตีไหมหรือว่ายังไงเพราะว่าสองตัวนี้ผมสู้
อ๋อเลือก ตัวนี้
skill อันนี้ตายแทน เดี๋ยวไปนะ
จบเถอะ
จั่ว ชาร์จ6อ่ะ ไม่พอ
ส่วนต่อไปมียูด้วยเนาะ
ยังไงก็แตกอยู่แล้วยังไงตัวนี้ยังไงก็แตกแล้วเดินออกไปพี่ก็ต้อง พี่ลงไม่ได้เลย ตีเข้าโล่อะ
เลือก
เนี่ย โอ้
จับนอน
ก็จับนอนอยู่แล้ว
ก็อยู่แล้ว
skill มี skill แล้ว จับนอนแล้วจั่วหนึ่ง
จั่ว อ่ะมันก็จั่ว
จั่ว จบแล้ว
จั่ว
อันนี้ลุก ชาร์จ
ใช่นี่
วิวัฒนาการนีโออ่ะ
ไม่ใช่ สาม
ใจสามฟ้า
ฟ้า
เปิดสามใบถ้าได้แสงขึ้นมือ ขึ้นมือสองอันนั้นทิ้ง มันมีเมจิกใบหนึ่งที่มันยกหนึ่งจวหนึ่ง
อ่ะพร้อมละ มีเท่าไหร่3 ใช้เลย นี่
อ่า
แต่สอง
ใจสาม ใจสองยกหนึ่งจวหนึ่ง
ยกหนึ่งยกตัวนี้
อ่า
กระจกอีกหนึ่ง
โอเค
จากนั้นก็เริ่มเลย เริ่มตีเลย
อะไรเริ่มเลย ตีทุกตัวตอนเนี้ยตีทุกตัวเนาะ
ใช่ตี
ตีดิ ตีเลย ตึบ ตึบโอ้โหไม่ได้
ตีปฏิวัติ
ปฏิบัติ
นี่แล้วก็เลือกลง
ลง
แล้วก็ใช้ skill มันใหม่
skill เปิดสามหนึ่งสองสาม
เนี่ย ใจก่อน
ไม่มี magic มาใส่กล่อง ตีต่อเลย
แล้วก็ไอ้นี้ตี
เลือกเลยโลไหน ไม่มีชีติ๊กเกอร์ไม่มี
ตีล่ะแล้วก็ใช้ความสามารถ
ปฏิวัติต่อ
ปฏิวัติต่อ
โอ้
แล้วก็ ลงมาต่อ
เดี๋ยวลงมาต่อเปิดสาม
แล้วก็เปิดสาม
หนึ่งสองสาม
สาม
เอา magic ขึ้นมือหนึ่งใบ
ขึ้นหนึ่ง
ขึ้นมือที่เหลือ
ไปกล่อง
ใต้กล่อง ตอนไหนตีอ่ะ
ตัวนี้ตี
ตี
มีเปล่าเอาไม่ได้เอาแล้วแย่ละ
ไม่ได้ก็ เย่แล้ว
แย่แล้ว
ตัวนี้ตีได้ไหมไม่ได้เนาะหรือว่าตีได้
ไอตัวนี้
ตีได้
ตีได้
มีปฏิวัติบนมือไหม
ใช่แต่ตัวนี้ตีไม่ได้
มีปฏิวัติบนมือไหม
ตีเลย
ปฏิวัติบนมือมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
เขาลงไป
โอ้ ไม่ได้
ไม่มีอะไรเลย
จะเป็นอะไร
จบเลย
จั่ว เออไม่ใช่เอาของน้องมาเฉย ทีเดียวไม่ใช่ ชาร์จไหม
รำไทยจิ
ชาร์จ ตัวนี้มี นี่ไหม อันนี้โดดมาตีได้เลย ลากมาโดนตีไหม เจ็บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะ หมดละ ลากตัวนี้มาตี
ตอนนี้มาตี อ่ะ
อ่ะเทคเลย
ตาย
จะเพื่อนครับ
จั่ว หลับหลับหลับ โอ้โหตีได้หมดละ
ลูปปฏิวัติ
ลูก
อ่ะอะไร เล่นเต็มที่เลย เล่นเต็มที่เลย
ชาร์จ 1 2 3 4 5 6 7ลงมา บล็อก
ใจห้า ใช้เมจิกไหม
ก็จบเลยดีกว่า
ตีอะ
ตีเลย
เอ้าเอาตีโอเคตี
ตี
มีปฏิวัติบนมือไหม
ไม่มี
โอเคแพ้
ตีเลย
เรียบร้อยแพ้